สิ่งที่ถูกจารึกลงไปในจิตใต้สำนึกจะได้รับการเปิดเผย วิลเลียม เจมส์ บิดาแห่งจิตวิทยาชาวอเมริกัน กล่าวว่าพลังที่ทำให้โลกหมุนรอบตัวเองอยู่ภายในจิตใต้สำนึกของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณเป็นหนึ่งเดียวกับปัญญาและความรู้ที่ไร้ขอบเขต กฎของชีวิตและกฎของจิตใต้สำนึกคือกฎกฎเดียวกันที่บอกว่า ไม่ว่าคุณจะจารึกความคิดใดลงไปในจิตใต้สำนึก มันจะพลิกฟ้าผ่าสวรรค์และทำทุกอย่างเพื่อให้คุณได้รับในสิ่งนั้นดังนั้นคุณต้องแน่ใจว่าจารึกไอเดียที่ถูกต้องและความคิดที่สร้างสรรค์ลงไป ต้นเหตุของความวุ่นวายและความทุกข์ยากในโลกนี้เกิดจากอวิชชา ผู้คนไม่รู้และไม่เข้าใจการทำงานและความสัมพันธ์ระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เมื่อใดก็ตามที่ทั้งสองขั้วไปในทิศทางเดียวกัน ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ ความสบาย และสุขภาพที่ดี เมื่อใดก็ตามที่จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกทำงานร่วมกันด้วยความสามัคคีกลมเกลียวจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บหรือความทุกข์ยากมาเยือนคุณ กฎทั้งหมดของธรรมชาติมีขึ้นเพื่อจุดประสงค์เดียวเท่านั้นคือรักษาสมดุล คุณจะพบว่ามี action ย่อมต้องมี reaction มีสงบนิ่งย่อมมีการเคลื่อนไหว มีรับเข้ามาย่อมต้องมีจ่ายออกไป เมื่อใดก็ตามที่เสียสมดุล เมื่อนั้นธรรมชาติจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาสมดุลเช่นเดียวกับสภาวะจิตของคุณที่เมื่อใดก็ตามที่เกิดความหงุดหงิดขึ้นในใจ นั่นคือสัญญาณบ่งบอกว่ามีความปรารถนาที่ไม่ได้รับการเติมเต็มเกิดขึ้น เมื่อนั้นธรรมชาติจะทำทุกอย่างเพื่อให้กลับมาสมดุลอีกครั้ง และวิธีที่จะกลับมาสมดุลอีกครั้งก็คือเติมเต็มความปรารถนานั้น ทีนี้ถ้าคุณหงุดหงิดแล้วเกิดความคิดไม่ดีขึ้น ความคิดเหล่านี้จะก่อให้เกิดอารมณ์ที่เป็นภัยที่ต้องได้รับการปลดปล่อยและระบายบ่อยครั้งที่อารมณ์เหล่านี้แปรสภาพเป็นเนื้องอก มะเร็ง ความเครียด ปัญหาหัวใจ และภาวะซึมเศร้า ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรกับตัวเองบ้าง ถ้าตอบไม่ได้ลองมองไปรอบตัวสิ สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ สภาพความเป็นอยู่ สถานะการเงิน เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน และสถานะทางสังคม ทุกอย่างคือภาพสะท้อนของผลรวมของความคิดทั้งหมดที่คุณมีต่อตัวเองประโยคข้างบนคือความหมายที่แท้จริงของคำว่า สิ่งที่คุณจารึกลงไปในจิตใต้สำนึกจะได้รับการเปิดเผยออกมาในทุกด้านของชีวิต เราทำร้ายตัวเองด้วยความคิดไม่ดีที่เราไปให้คุณค่าและความสำคัญกับมัน กี่ครั้งแล้วที่คุณทำร้ายตัวเองเพราะความโกรธ ความกลัว ความอิจฉา และความแค้น สิ่งเหล่านี้คือยาพิษที่แทรกซึมเข้าสู่จิตใต้สำนึกของคุณคุณไม่ได้เกิดมาพร้อมทัศนคติลบๆเหล่านี้ จงหยุดทำร้ายตัวเองเสีย และเริ่มป้อนความคิดที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาให้จิตใต้สำนึกของตัวเอง เชื่อเถอะว่าความคิดดีๆที่เป็นบวกจะช่วยชำระล้างความคิดลบๆที่ก่อกินชีวิตคุณได้อย่างน่าอัศจรรย์ แล้วคุณจะพบว่าไม่มีพื้นที่สำหรับอดีตอันทุกข์ระทมขมขื่นที่ผ่านมาในชีวิตของคุณอีกต่อไป เคสการรักษาโรคผิวหนังร้ายแรงโดยพลังของจิตใต้สำนึก เคสการรักษาจำนวนมากคือหลักฐานอย่างดีที่ช่วยสนับสนุนพลังการรักษาของจิตใต้สำนึกราวๆ 40 ปีก่อนผมรักษาโรคผิวหนังร้ายแรงด้วยตัวเองโดยพลังของการอธิษฐานจิตเคสนี้การแพทย์ไม่สามารถหาสาเหตุการลุกลามได้และหากปล่อยไว้มีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่ลงนักบวชผู้มีความรู้ทางจิตวิทยาคนหนึ่งอธิบายให้ผมฟังว่าจิตใต้สำนึกสร้างร่างกายและอวัยวะทุกอย่างขึ้นจากเซลล์ที่มองไม่เห็นเขายังบอกอีกว่าจิตใต้สำนึกสามารถทำได้แม้กระทั่งสร้างอวัยวะขึ้นมาใหม่ ดังนั้นการรักษาด้วยจิตใต้สำนึกจึงเป็นไปได้อย่างยิ่งเขายื่นนาฬิกาของเขามาให้ผมดูและพูดว่านาฬิกาเรือนนี้มีผู้สร้างของมันและผู้ที่สร้างนาฬิกาเรือนนี้ย่อมเห็นภาพของนาฬิกาเรือนนี้ในใจก่อนที่จะลงมือสร้างและเปลี่ยนให้สิ่งที่อยู่ในความคิดของเขากลายเป็นความจริงและถ้าหากนาฬิกาเสียขึ้นมาผู้สร้างย่อมต้องสามารถซ่อมแซมมันได้ เพื่อนของผมท่านนี้ย้ำเตือนว่าสติปัญญาที่อยู่ในจิตใต้สำนึกที่สร้างร่างกายของผมขึ้นมาไม่ต่างอะไรเลยจากช่างทำนาฬิกาที่รู้ว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นจะแก้ไขหรือซ่อมแซมนาฬิกาอย่างไร ผมเพียงแค่ต้องมีภาพหรือคำอธิบายที่สมบูรณ์แบบเกี่ยวกับสุขภาพที่ผมต้องการ สิ่งที่ผมทำคืออธิษฐานด้วยความเรียบง่ายว่าร่างกายและอวัยวะทุกส่วนถูกสร้างขึ้นโดยปัญญาอันไร้ที่สิ้นสุดที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของฉันจิตใต้สำนึกรู้ว่าจะรักษาความเจ็บป่วยของฉันได้อย่างไรเพราะทุกอย่างที่อยู่ในร่างกายนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยปัญญาอันยิ่งใหญ่นั้นตอนนี้พลังการรักษาที่อยู่ในร่างกายของฉันกำลังแปรสภาพทุกอะตอมในร่างกายเพื่อให้ร่างกายฉันกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงอีกครั้งฉันซาบซึ้งและขอบคุณทุกการรักษาที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ ผมอธิษฐานด้วยเสียงอันดังวันละ 2-3 ครั้งผลก็คือผิวหนังของผมกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์ดังเดิมสิ่งที่ผมทำก็แค่ป้อนความคิดที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์แข็งแรงและงดงามเข้าไปยังจิตใต้สำนึก ซึ่งกระบวนการนี้ช่วยกำจัดภาพลบๆความทรงจำแย่ๆและความคิดเชิงบั่นทอนที่เกาะกินจิตใต้สำนึกของผมซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งปวงได้โดยอัตโนมัติ